กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา
เย้ สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูนิ่มอีกแล้วนะ วันนี้มาในเพลงน่ารักน่ารักของเรา วันนี้นะ เราจะมาเรียนตัวเลข แต่ก่อนจะเรียน เรามาสวัสดีก่อนนะคะ พบกันทุกวันก็ต้องสวัสดี นะคุณนิ่มหาก่อนเจอแล้ว สวัสดีกันทุกครั้งเลย สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาพนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่าช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี สวัสดี ค่ะเด็กๆอ่าคิดถึงจังเลย เดี๋ยวเราก็จะได้เจอกันแล้วนะ เอ๊ะแต่ก่อนจะเจอนะวันนี้นะคุณครูมีอะไรด้วย เต็มเลย เด็กดูสิคะ อ่าครูหันก่อน นี่อันนี้คือ ตัวเลขของเรานะตัวเลขเยอะมากๆคุณครูมีเลขอะไรบ้างล่ะ มาดูกันนะ อันนี้คือ เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง ตัวนี้ เลขสอง เลขสอง ตัวนี้ เลขสาม เลขสามนะสีเหลืองเลยตัวนี้ เลขสี่ เลขสี่นะคะตัวนี้ เลขอะไรเอ่ย ตัวนี้เลขห้า เลขห้า นู่นนู่นนู่นสีเขียวสีเขียวตัวนี้ เลขหกอ่าเลขหก ต่อไปคือ เลขเจ็ด เลขเจ็ดโอ้โหเป็นแบบนี้นะเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นเลย ตัวนี้ เลขแปดอ่าเลขแปด ตัวนี้ เลขเก้า เลขเก้า สีน้ำตาลตัวสุดท้ายมีสองตัวอยู่ด้วยกันนะมีหนึ่งกับศูนย์ หนึ่งกับศูนย์เป็นเลขสิบอ่าเลขสิบ อ่าเดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงตัวเลขพร้อมกันนะคะ อ่าคุณครูหาเพลงอีกแล้ว อยู่ไหนนะ เพลงนี้หรือเปล่า อ่า ครูเคยสอนแล้วใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะคะ เลขหนึ่งถึงสิบของเรา อ่าดูนะหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีตั้งแต่ละเก้าสิบมีตั้งแต่ละเก้าสิบ จำให้ดีนับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีตั้งแต่ละเก้าสิบมีตั้งแต่ละเก้าสิบ
จ
ให้ดี จำให้ดี อีกรอบนึงนะ อ่ะ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบจำให้ดีนับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบจำให้ดีจำให้ดี อ่านี่คือตัวเลขของเราหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เอ๊ะครูนิ่มเอาตัวเลขมาทำอะไรล่ะ อืม เราจะมา หาค่าจำนวนของตัวเลขกันเมื่อวันเมื่อวานนี้คุณนิ่มสอนเรื่องคมนาคมไปแล้วนะคะวันนี้คุณครูก็เลยเอา คมนาคมยานพาหนะมาสอนเกี่ยวกับตัวเลขอ่า อยากรู้จังเลยว่า มีรถกี่คันมีเครื่องบินกี่ลำอืมเดี๋ยวเรามาดูกันนะเดี๋ยวคุณนิ่มเอาอันนี้ออกก่อน อ่า เอาตัวนี้ออกก่อนนะ เดี๋ยวคุณครูจะติดให้ใหม่ อืม นี่ โอ้โห เยอะมากเลยนะคุณครูตักวางไว้ก่อน อ่า นี่ เรามาดู อันนี้กัน อันนี้เลขอะไรคะเด็กๆอ่า เลขหนึ่ง เด็กพูดตามนะคะเลขหนึ่งอ่าเลขหนึ่งของเรามีเลขเดียวเอ๊ะคุณครูจะเอาไว้ข้างบนนะ อ่า ไว้ตรงนี้เลย โอ้มองเห็นไหมคะพี่พลอย เลขหนึ่ง ต่อไป อันนี้เลขอะไรคะ สีเขียวเขียว ตัวนี้คือเลขสองเลขสองเด็กๆพูดตามนะคะเลขสองอ่า เลขสองอ่า คุณครูจะเอาต่อไว้กันเลย นี่ ชึบ นะคะอันนี้เลขหนึ่ง เลขสอง เลขต่อไป เลขอะไรนะ ใครตอบได้ อู้สีสวยมากเลยหนึ่งสองแล้วก็ต้องเป็น ชึบ เลขอะไรเอ่ย อ่าสีเหลืองเหลือง อ่านั่นคือ เลขสาม เลขสามเด็กพูดตามนะคะเลขสามอ่าเลขสามสวยมากสีเหลืองอ่ะคุณครูเอาไว้ตรงนี้ต่อจากเลขสองเลย ชุบ อุ้ยเดี๋ยวก็ต้องเอาตัวออกสิ <laughs> อุ้ยเบี้ยวหรือเปล่านะอ้าขยับหน่อย ทุกคน เลขต่อไป เลขอะไรนะ เลข สี่ เลขสี่ เด็กๆพูดตามนะคะ เลขสี่ เลขสี่อ่าเลขสี่หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่เลขสี่ของเรานี่ชุบชุบชุบ เอ๊ะคุณครูเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะ อ่าอันนี้คือเลขสี่ เลขสุดท้ายอ่าคุณครูเอา ของออกก่อน เลขสุดท้ายของเรา ขยับออกมานิดนึงอึ๊บ อ่า เลขสุดท้ายของเราคือ แทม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 ใครตอบได้ หนึ่งสองสามสี่แล้วต้องต่อด้วยเลขอะไรคะ น้ำแดง มาแล้ว เลขอะไรเอ่ย อ่าตัวนี้คือ เลขห้า เลขห้า มีห้านิ้วเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าเลขห้า เด็กๆพูดตามนะคะเลขห้า อ่าเลขห้าคุณครูจะเอาไว้ ต่อจากเลขสี่เลย นี่จะติดได้ไหมนะ อ่า มาดูกันค่ะ โอ้โหสูงมากๆเลย ตัวนี้คือ เลขหนึ่ง เลขหนึ่งตัวนี้ เลขสอง เลขสองตัวนี้ เลขสามเลขสาม ตัวนี้ เลขสี่ เลขสี่ตัวสุดท้ายเลขห้า เลขห้า วันนี้เราจะเรียนแค่หนึ่งถึงห้านะคะสำหรับเด็กๆหนึ่งถึงห้าก็พอ นะเอ๊ะ แล้วคุณครูก็มี ของมาด้วยนะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาติดไว้ เอ๊ะ พี่พลอยฝั่งนี้เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
แล้วตรงนี้ล่ะ
เห็น
อ่าคุณครูจะเอาติดเอาไว้ก่อนนะจะได้รู้กันว่ามีอะไรมาบ้าง ติดก่อนอยู่ไหนหมดนะ คุณครูมี ยานพาหนะมาด้วยนะคะเท่ากับจำนวนตัวเลขของเรา นะแต่ไม่รู้นะว่า ยานพาหนะ ชนิดไหน มีค่าเท่ากับเท่ากับจำนวนตัวเลขนะ เดี๋ยวคุณครูแปะก่อน คุณครูมีอันนี้อะไรคะ รถไฟ รถไฟมีหนึ่ง มีสองเฮ้ยเดี๋ยวติดไว้ก่อนจะได้มองเห็น ครูเอาไว้ตรงนี้นะพี่พลอยเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
นี่มีสองนะ รถไฟมีสอง ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน คุณครูมี เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์แค่หนึ่งลำ ฝากไว้ตรงนี้ก่อน ฝากเอาไว้ก่อนนะ คุณครูยังมีอีก เยอะเลย อ่า คุณครูยังมี นี่สีเขียวเขียว เอ๊ะเอ๊ะ อะไรคะเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะ รถยนต์ รถยนต์ เยอะมากเลย เอ๊ะ เอาไปฝากไว้ตรงไหนก่อนดีนะ เดี๋ยวค่อยเอากลับมาใหม่ เอ๊ะ นี่ไงเจอแล้ว เอารถยนต์นะ มาฝากไว้ ตรงนี้ดีกว่า ฝากไว้ตรงนี้ก่อน เด็กดูสิคะ มีรถยนต์กี่คัน ดูดีๆนะ อ่า ดูยังมีอีก อันนี้อะไรเอ่ย ใส่หมวกกันน็อกด้วย เวลาจะไปไหนต้องใส่หมวกกันน็อก อ่า อันนี้คือ อ่า มอเตอร์ไซค์ รุ่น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  ใส่หมวกกันน็อกด้วย เอามอเตอร์ไซค์ไปฝากไว้ตรงไหนก่อนดีนะ โอ้โอ ฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะ นี่ หนึ่ง สอง อุ้ยตกนะ สาม อย่างสุดท้าย อย่างสุดท้าย อ่า คืออะไรเอ่ย ติ๊กตัก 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 คุณครูแปะก่อน อะไรเอ่ย อ่า อันนี้คือ เรือใบ นี่เรือใบเห็นไหม เรือใบต้องอยู่ที่น้ำนะ อ่าเดี๋ยวคุณครูหยิบก่อน เอ๊ะจะเอาไปฝากไว้ตรงไหนก่อนดีนะ อ่า อ่าเจอแล้วเรือใบไว้ตรงไหนดีนะ เอาฝากไว้ตรงนี้ก่อนได้ไหม ฝากตรงนี้ก่อน อ่า ดูสิคะเรือใบ มีเท่าไหร่ เต็มแล้ว ตกขอบไหมเนี่ย อ่า เด็กๆดูนะ คุณครูมีเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณครูก็มี เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำ อ่า มี รถไฟ อ่ะรถไฟอยู่ไหนนะ เอ้ยอยู่นี่ รถไฟมีหนึ่ง สอง มีสองนะ อืม เท่ากับเลขนี้เลย หนึ่ง สอง สอง เท่ากันเลย เห็นไหม เฮลิคอปเตอร์ก็มีหนึ่ง อืม เฮลิคอปเตอร์มีหนึ่ง เท่ากับเลขหนึ่งเลย เอ๊ะ มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์อยู่ไหน อยู่นี่ มอเตอร์ไซค์มีเท่าไหร่นะนักเรียนนับสิหนึ่ง สอง สาม สาม เท่ากับเลขไหนนะ เลขนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะ เลขนี้หรือเปล่า นี่ก็ไม่ใช่นะ หนึ่ง สอง สาม นี่ไง เลขสามของเราเป็นแบบนี้ เลขสามเท่ากับมอเตอร์ไซค์สามคัน อะ เลขสี่ เลขสี่ มีอะไรสี่ล่ะไหนดูซิมีอะไรสี่บ้างนะ เด็กๆช่วยคุณครูดูซิลูก มีอะไรสี่มั่ง นี่หรือเปล่า เรือหรือเปล่านะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ ใช่ของเลขสี่ไหม ไม่ใช่ ไหนดูรถยนต์สิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า เท่ากันเลย เท่ากับเลขสี่เลย อ่า อันนี้รถยนต์มีสี่คันนะ เท่ากับเลขสี่ ต่อไป เลขห้า เลขห้า มีอะไรห้าล่ะ มีเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่า ไม่ใช่เลย เลขห้าคุณนิ่มคิดว่ามันจะต้องเยอะๆ มีห้าชิ้น อ่า ไหนดูสิ ไหนดูสิ นี่ไง เรือนี่เอง เรือใบ ไหนนับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้เท่ากันเลยห้า อืม โอ้โห หมดแล้ว อ่า เดี๋ยวเรามาช่วยกันติดดีกว่า อ่า เลขหนึ่งก่อนเลขหนึ่ง เมื่อกี้บอกไปแล้ว เลขหนึ่งมีอะไร แค่หนึ่งเองนะ ดูสิ นั่นไง เฮลิคอปเตอร์ บินมาแล้ว นี่ ติดตรงนี้เลยหนึ่ง เฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำนี่เท่ากับจำนวนเลขหนึ่ง ต่อไปเลขสอง เลขสองมีอะไร แค่สองเองมีอะไรนะเด็กๆดูซิ รถยนต์หรือเปล่า เรือใบหรือเปล่านะ หรือว่ามอเตอร์ไซค์ หรือว่า รถไฟ เอ๊ะคุณนิ่มว่าน่าจะเป็นรถไฟนะไหนดูสิ หนึ่งสองนั่นไงหนึ่งสองพอดีเลย เลขสอง หนึ่งสองอ่า นิ่มเอารถไฟไป ติดไว้ตรงเลขสองก่อนนะ ปูนปูน มาแล้ว นี่หนึ่งอัน ปูนปูนเหินไปหาเลย ปูนปูน อ่ะคนละราง มารางเดียวกันเดี๋ยวชน โอเคไหมคะพี่พลอย
เห็นค่ะ
อ่า นี่ไงหนึ่งสองอ่ารถไฟมี สองคันแล้วนะ ต่อไป เลขสามเลขสามเด็กๆดูสิคะ มีอะไร สาม อ่าคุณครูเห็นแล้วใส่หมวกกันน็อกด้วย รุ่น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  นี่ไง มอเตอร์ไซค์ นี่ หนึ่งคัน เรื่อยๆสองคัน สามคัน นี่หนึ่งสองสามเลขสามถูกแล้วเห็นไหม ต่อไปเลขสี่เลขสี่ มีอะไรที่เป็นสี่ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี้หรือเปล่านะหรือว่าอันนี้นะอะไรนะ เดี๋ยวนับก่อนนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ไม่ใช่นะ หนึ่งสองสามสี่อ่านี่ไง หนึ่งสองสามสี่เท่ากับเลขสี่เลยรถยนต์มีสี่คันอ่ะครูก็เอามา แปะตรงนี้ นี่ หนึ่งคัน สองคัน สามคันโอ้โหคันที่สี่จะเห็นหรือเปล่า คันสุดท้ายคันที่สี่ นี่โอ้เอาเก้าอี้ออกก่อน นี่ เห็นไหม หนึ่งสองสามสี่เท่ากับเลขสี่อ่าโอเคเลขสุดท้ายเลขสุดท้ายเลขห้า เลขห้า เหลือแค่ เรือใบอย่างเดียวมีห้าลำหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะครูก็เอาเรือมา อ่าลำที่หนึ่ง ต่อไป ลำที่สอง ติดใกล้ๆกันเลย ลำที่ สามลำที่สาม เอ๊ะสี่กับห้าจะมองเห็นไหมนะ ลำที่สี่ นี่ลำที่สี่แล้วนะลำที่สี่แล้วนะ โอ้ขยับหน่อยนะไม่มองไม่ทัน นะครูข เรียบก่อน จะไม่พอเลย ลำสุดท้าย ลำที่ห้า ลำที่ห้า เอา ดูนะคะเดี๋ยวจะได้มองเห็น อ่าพี่พอเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
อ่าครบแล้ว อ่านับจำนวนตัวเลขของเรา ไหนมาดูอีกทีสิ เลขเลขอะไรคะ เลขหนึ่งเลขหนึ่งมีเฮลิคอปเตอร์ หนึ่งลำเลขหนึ่งไหนมีหนึ่ง เลขสองเลขสอง มี รถไฟ รถไฟทั้งหมดหนึ่งสองหนึ่งสองเท่ากับเลขสอง ต่อไปเลขสามมีมอเตอร์ไซค์ทั้งหมด หนึ่งสองสามสามคันเท่ากับเลขสาม ต่อไปเลขสี่ เลขสี่มีรถยนต์ทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ สี่คัน เลขสุดท้ายเลขห้า มีเรือใบทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้า เลขห้านะคะ เด็กๆเด็กๆต้องจำเอาไว้ให้ดีนะเด็กๆตัวเลขของเราการค่านับนับค่าจำนวนของเรา ครูรู้ว่าเด็กๆจำได้จำตัวเลขได้อ่า โอเควันนี้ก็หมดแล้วตัวเลขของเรา ใครทำได้ ใครทำพร้อมคุณนิ่มได้ครูปรบมือเลยอ่า เด็กๆอย่าลืมกลับไปทำที่บ้านทบทวนที่บ้านด้วยนะคะ